มีใครเคยรู้สึกไหมคะว่า เรากำลังจะพลาดโอกาสสำคัญบางอย่างในชีวิตไป เพียงเพราะสิ่งที่เราเป็นมันยังไม่พอ เคยคิดไหมคะว่า ถ้ามีใครสักคนอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของเรามากๆ แต่เรากลับมองข้ามเขาไป ความรู้สึกนั้นมันจะเป็นยังไง วันนี้คุณจะได้ยินเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องอึ้ง ใช่แล้วค่ะ คลิปนี้จะไม่เหมือนกับคลิปไหน ๆ ที่คุณเคยดูมา เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ คือเรื่องจริงจากใจของชาวต่างชาติคนหนึ่งที่คุณคาดไม่ถึงเลยละค่ะ
Three, two, one.
คุณผู้ชมคะ โลกโซเชียลตอนนี้ได้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ เมื่อหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่ง นามว่าคุณเจส มังไก ได้โพสต์วิดีโอลง TikTok พร้อมกับคำพูดที่สั่นสะเทือนหัวใจคนไทยทั่วโลก คุณเจสได้พูดอย่างชัดเจนว่า สัญชาติไทยของผมอยู่ไหน น้องสะใภ้ผมเป็นคนไทย พี่ชายผมกับเธอมีลูกด้วยกัน ลูกคนนั้นเป็นเด็กไทย เลือดของผมอยู่ในตัวเด็กไทยคนนั้น แต่รัฐบาลไทยยังไม่ติดต่อมาหาผมเลย เท่านั้นยังไม่พอค่ะ คุณเจสยังได้บอกอีกว่า ผมรู้ว่าผมยังพูดภาษาไทยได้ไม่คล่อง แต่ผมกำลังเรียนรู้และกำลังมาแรงด้วย ผมก็ยังเป็นนักมวยไทยด้วย ผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่พวกเขาก็ยังไม่ติดต่อผมเลย เขาได้เขียนแคปชั่นง่ายๆ แต่กินใจว่า สักวันหนึ่ง ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นและความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยจริง ๆ ค่ะ เรื่องราวของคุณเจสทำให้เราได้เห็นมุมมองที่แตกต่างออกไป ชาวต่างชาติคนนี้ไม่ได้เพียงแค่ชื่นชมวัฒนธรรมไทยเท่านั้น แต่เขายังรู้สึกผูกพันกับประเทศไทยอย่างลึกซึ้ง ผ่านสายเลือดของครอบครัวเขา มันเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์และจริงใจ ที่ทำให้คนไทยอย่างเราอดที่จะยิ้มตาม และรู้สึกภูมิใจไม่ได้เลยค่ะว่า ประเทศของเรามีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้ขนาดนี้ค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าถ้าคนที่รักและผูกพันกับบ้านเราขนาดนี้ เขากำลังรอคอยที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเราอย่างแท้จริง เราจะปล่อยให้โอกาสทองในการต้อนรับเขาผ่านไปเฉยๆแบบนั้นได้ยังไงกันคะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสัญชาติ แต่เป็นเรื่องของหัวใจที่อยากเชื่อมโยงกันค่ะ และในช่วงเปิดโลกคอมเมนต์นี้ เราจะมาดูกันค่ะว่าชาวต่างชาติทั่วโลกที่ได้ชมคลิปของคุณเจส มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง บางคอมเมนต์ถึงกับทำให้เราอดยิ้มไม่ได้เลยแหละค่ะ
คุณเกิร์ตเซ่ได้กล่าวว่า ผมเข้าใจความรู้สึกเลย การขอสัญชาติไทยมันใช้เวลานานมากจริง ๆ สู้ต่อไปนะ ขอให้โชคดี ฉันก็รอได้รับสัญชาติไทยเหมือนกัน คุณมัสการิอซูได้กล่าวว่า มันไม่ง่ายเลย แค่มีคนในครอบครัวแต่งงานกับคนไทยไม่ได้การันตีอะไร คุณต้องพิสูจน์ความเคารพและความรักต่อประเทศไทยอีกเยอะ แถมตอนนี้คุณยังพูดไทยไม่ได้ด้วย คนที่พูดไทยคล่องหลายคนยังต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะได้สัญชาติ อดทนไว้แล้วเดินหน้าต่อไป คุณโจโจ้ได้กล่าวว่า ชอบความพยายามของคุณในการเรียนภาษาไทยนะ คุณฟอนออราเคิลได้กล่าวว่า เดี๋ยวนะ ฉันฟังหลายรอบแล้วแต่ยังไม่เข้าใจว่าเกี่ยวอะไรกับความเป็นไทย เพราะนักมวยไทยเหรอ คุณ พี เอ็น มวยได้กล่าวว่า สัญชาติไทยหลายครั้งได้มาด้วยเงิน และการสนับสนุนนักการเมือง คุณแคร์ ห้าสิบห้า ได้กล่าวว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะ คุณวิกเตอร์ได้กล่าวว่า นี่คือมิติใหม่ของการขอสัญชาติเลยนะ ตลกดีแต่ก็จริงใจมากๆ ใครจะคิดว่าการมีหลานเป็นคนไทย จะทำให้รู้สึกผูกพันขนาดนี้ ผมว่ารัฐบาลไทยควรจะพิจารณาเคสพิเศษแบบนี้ดูบ้างนะ คุณเมนี่จิการูได้กล่าวว่า เป็นหนึ่งในสัญชาติที่ได้ยากที่สุด พ่อฉันเป็นคนไทย แต่ฉันยังต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อยืนยันว่าเป็นลูกจริง ถึงจะได้สัญชาติไทย คุณ เอส เค สมัยแอนแคร์ได้กล่าวว่า อย่ายอมแพ้ สักวันจะเป็นวันของคุณ คุณลาอามาดาดิโมเนียได้กล่าวว่า แล้วฝีมือทำอาหารไทยของคุณล่ะ เป็นยังไง คุณเซ็กซี่อิโมจิได้กล่าวว่า คนส่วนใหญ่ยอมแพ้กันตั้งแต่ต้องเรียนภาษาไทยแล้ว คุณ Mad Dog Reviews ได้กล่าวว่า เกือบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเลยนะ คุณเจด้าได้กล่าวว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีสัญชาติก็เป็นคนไทยได้ เพราะความเป็นไทยมาจากหัวใจ คุณ Smiling Baboon ได้กล่าวว่า กินเผ็ดแบบคนไทยได้ไหม คุณ Holy Cheese and Toast ได้กล่าวว่า การได้สัญชาติไทยไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดนะเพื่อน คุณดีลาล่าได้กล่าวว่า คุณติดต่อสำนักงานกับภรรยาคุณแล้วหรือยัง คุณจัมป์ได้กล่าวว่า คงไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้หรอกเพื่อน คุณลิลลี่ได้กล่าวว่า ฉันขำมากกับประโยคที่ว่า ผมเป็นนักมวยไทยด้วย แต่มันก็แสดงให้เห็นว่า เขาพยายามทำความเข้าใจและเข้าถึงวัฒนธรรมไทยมากแค่ไหน เขาไม่ได้พูดเล่นๆนะ ฉันสัมผัสได้ถึงความจริงใจ คุณมัมได้กล่าวว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เธอเป็นลูกครึ่งไทยและมีสัญชาติไทย แต่คุณเป็นชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอแมนดา อินเลิฟได้กล่าวว่า อาศัยอยู่ในไทย ห้า ปี พูดไทยคล่องตอนสัมภาษณ์ ร้องเพลงชาติไทยได้เป๊ะ และอาจต้องสละสัญชาติเดิมของคุณ คุณจิมมี่ จอห์นสันได้กล่าวว่า เริ่มจากอยู่ไทยด้วยวีซ่าต่อเนื่อง สาม ปี ทำใบอนุญาตทำงาน จ่ายภาษี จากนั้นขอถิ่นที่อยู่ถาวร ห้า ปี เรียนภาษาไทยให้คล่อง เพราะสัมภาษณ์เป็นภาษาไทย ระบบคะแนนคิด ประวัติอาชญากรรมต้องสะอาด ความประพฤติดี เรียนร้องเพลงชาติไทย แต่งงานกับคนไทยและมีลูก ทุกเดือนตุลาคมจะคัดเลือกเพียง หนึ่งร้อย คน ใช้เวลา สิบถึงสิบห้า ปี คุณยอนด้าอีโวได้กล่าวว่า ฉันกำลังเรียนรู้ คุณควรอยู่ไทยช่วง Songkran นะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ฟังคอมเมนต์เหล่านี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง เรื่องราวของคุณเจส แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยของเรามีเสน่ห์และมีมนต์ขลังขนาดไหน ในการดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้หลงรักและอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเรา ถ้าคุณประทับใจกับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Thai to World ของเรานะคะ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และมุมมองที่น่าสนใจจากต่างประเทศ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอแบบนี้อีกในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ